สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้ผม มาขึ้นเขาหาสมุนไพรเหมือนเดิมแต่ว่า บังเอิญผมมาเจอ ฝายแม้วนะครับฝายแม้วที่ นักเรียนทางทหารนักเรียนในสิบเนี่ยได้มาสร้างไว้ ผมก็เลยเปลี่ยนใจแล้ววันนี้ เดี๋ยวต้อง ไปซ่อมแซมฝายแม้วดีกว่า เพราะว่าตอนที่ผมมาตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่หน้าฝนนะครับ เผื่อเวลาฝนตก จะได้มีน้ำไว้ใช้ให้กับ สัตว์หรือว่าพืชต้นไม้บริเวณแถวนี้ จะได้มีความอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าการซ่อมแซมฝาย แบบง่ายๆซ่อมยังไงฝายแม้วมันเป็นลักษณะยังไง ไปดูกันนะครับ ผมพาไปดูฝายแม้วนะครับ ฝายแม้วเราทำไว้เพื่อกั้นน้ำ ที่ไหลมาจากที่สูง ไหลมาจากเขาครับอันนี้ก็เป็นการทำฝายแม้ว ทำมาหลายปีแล้ว พอดีผมผ่านมา กำลังจะขึ้นเขาไปหาสมุนไพร ก็เลยนึกอยากจะซ่อมแซมนะครับ การซ่อมแซมวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากหรอกก็คง ผูกมัดรัดตึงในส่วนที่มันชำรุดแล้วก็ปรับปรุงในส่วนที่มันไม่ค่อยแข็งแรง เห็นไหมครับ ฝายแม้วส่วนมากเขาก็ ทำไว้ให้ สัตว์นะครับไว้ให้สัตว์ได้มีน้ำดื่มหรือว่า ชะลอการไหลของน้ำ บริเวณนี้ยังเป็นป่าอยู่นะครับเป็นป่าอยู่ โอ้มีเสียงร้องด้วย ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะ เราจะกั้นเพราะว่าด้านนี้เป็น ธารน้ำนะครับเป็นธารน้ำไหลมาจากยอดเขา เขาที่ผมอยู่นี่ก็สูงเป็นกิโลเลยแหละนะครับความชัน เวลาฝนตกมาเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำไหลทิ้งอย่างเดียว คนแถวนี้เขาก็เลยมาทำฝายแม้วเพื่อชะลอน้ำให้น้ำได้ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ระหว่างหน้าแล้ง ส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าของฝาย มันก็ ต้องเลือกดู บริเวณที่มันเป็นแอ่งน้ำสักหน่อยนะครับ ถ้าอย่างนี้เขาก็เลือกเป็นแอ่งน้ำมันก็จะลึกๆลงไปหน่อย ก็ถือว่าเลือกทำเลที่ได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ก็ทำไว้ ว่าใครเป็นคนทำ เวลาหน้าน้ำมาจริงนะครับแถวนี้ก็ ชะลอได้เยอะ ภาชนะที่ใส่อยู่เป็นกระสอบ กระสอบปุ๋ยหรือใส่ดินทั่วไปนี่แหละครับแล้วก็วางเป็นชั้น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  กั้นไว้ ดูครับดู ด้านบนก็สามารถเดินได้ เป็นสะพานข้ามได้เลยนะครับสะพานข้ามได้ อันนี้อยู่ในช่วงของ ยังไม่ถึงหน้าฝนนะ เดี๋ยวถ้าฝนมาเมื่อไหร่นะครับบริเวณแถวนี้ น้ำแรง ดูเส้นทางของน้ำ ผมจะทำการซ่อมแซมผมก็จะตัดไม้ไผ่นี่แหละมาวันนี้ แล้วก็ไปสำรวจหาก้อนหิน เอาหินมาวางซ้อนให้แข็งแรงมากขึ้นอีก สิ่งที่ผมต้องทำ แต่ตัวนี้สมบูรณ์อยู่ครับ ฝายตัวนี้สมบูรณ์อยู่ ยังสมบูรณ์อยู่พอได้อยู่แต่ก็ต้องซ่อมแซม ต้องตอกหน่อย แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่ง พอมีฝายตัวใหญ่แล้วก็มีฝายตัวรอง ด้านล่างนะครับด้านล่าง ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะหาไม้มาตอกริมให้ใหม่ ตอกริมใหม่นะครับ ว่าตอนนี้ไม้ผุหมดแล้ว เห็นไหมครับ นี่ผุหมดแล้ว ถ้าเผื่อน้ำมาคงเอาไม่อยู่ ผมมาคนเดียวครับก็ค่อยๆทำไป ไม่รีบอาจจะเสร็จหรือไม่เสร็จวันนี้ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> ก็ตั้งใจมาแล้วจริงๆตั้งใจจะขึ้นไปเก็บสมุนไพร แต่ว่ามาเจอฝายที่ทหารก็ทำไว้ ก็อยากจะ ให้ใช้เกิดประโยชน์แต่รักษาสภาพไว้ให้มากที่สุด ติดตามดูกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าฝายแม้วฝายชะลอน้ำ หินก็ก้อนมีหลายขนาดนะครับ เอาขนาดที่เรายกได้มันหนักมากก็ยกไม่ไหว อันนี้แหละคือที่เราต้องขนไป จัดไปแต่งใหม่ ให้มันสวยงามแล้วก็เกิดความ มั่นคง อาจจะมีเสียงหอบหน่อยนะครับเพราะว่า อากาศร้อนด้วย หลังจากนั้นเราก็ต้องไป ตัดต้นไผ่ ตัดไผ่เหมือนกัน เราน่าจะเจอ นะครับต้นไผ่นะครับ เราก็เลือกเอาอะไรที่มันพอได้เพื่อจะไปซ่อมแซมในส่วนที่มัน ไม่ค่อยแน่น เดี๋ยวไปดูขั้นตอนทำกันนะครับ